สวัสดีครับ สอนวันโลกครับ ไม่ใช่แค่ข้าวนะครับ อ้อยเราก็ทำนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไม่โต เนี่ย
อ๋อ
น่าดูดินเนี่ยดูดินก็รู้เลย
อ่าอ่าอ่า
ดูสภาพดิน
ดินไม่ดีมันมันจะไม่โต
ดินไม่ดี อ่า ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยทำไงก็ไม่โต ให้ใส่ปุ๋ยใส่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่โต
อันนี้ โอ้โหแต่ตอนนี้ตอนนี้เขียวปึ๊ดเลย
แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันหายแล้วครับ
<laughs> ปรับปรุงดิน
ใส่หนเดียวมันหาย
ปรับสภาพดิน
ใช่ครับเนี่ย
โอ้โหดิน
เนี่ยตรงเนี้ยจะไม่โตเลย
โอ้โห
ทำไงก็ไม่โต
เนี่ย
โย โยข้างไป
เนี่ยหนาปึ๊ดเลยใบอย่างหนาเลย
ทำไงก็ไม่โตอ่ะ เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มห้าย
เออ เริ่มดีแล้ว
มันเริ่มมันเริ่ม เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวพอพ่น ช่วงช่วงสองผมก็มาใส่อีกรอบนะ
โอ้โหโอ้โหใบมันชันดีจังเลยเนาะ
ใบเยอะใบข้าวอ่ะ
ใบมันชันแบบไอ้ตรงแนวเลยอะ
เขียวใบตั้งเขียวใบตั้ง
<laughs> นี่เขาเรียกเขียวใบตั้งครับพี่น้อง นี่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 มันตรงแนวอย่างนี้เลยอะ ใบมันชันมากเลยอะ
เนี่ยพอมันแตกกอลูก
โอ้
ก็อ้อยไหม้มันทิดกันเลย
โอ้โหนี่ครับพี่น้อง มันแตกกอ
หนึ่ง
นับนะ
นี่กอหนึ่งเหรอ
เออนับก่อน
ใช่ครับเนี่ย
โอ้โห
หนึ่งสอง
นับสิ
สาม สี่ ห้า
ประมาณยี่สิบ
ห้าแล้วนะ หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า
อืม
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
นี่ว่า <laughs>
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
โอ้ กอหนึ่งยี่สิบต้นเลย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก
มันหนาปื้ดเลยอ่ะ
เจ็ดยี่สิบแปดต้น
โอ้ โหนี่ครับอย่างงามครับพี่น้องครับ
อ่าอันนี้อัน อันอันนี้อันนี้ต่อสามครับ
อันนี้ต่อสาม
ใช่อันนี้ต่อสอง
อ้อยต่อสามโอ้ทำไมมันลำใหญ่ใช่ล่ะ
มันแตก มันแตกยัง
ใช่
อันไอ้ตัวนี้ลำใหญ่มากเลยอ่ะ
ยังยาข้าวอ่ะ
ใช่ก็
ใหญ่
ผมถึงได้ผมถึงได้เลือกพันธุ์นี้ลำนี้ครับ
โอ้โห เลอ
ใช่เพราะว่านู้นนู้นพันหนึ่งนี้พันนี้พันหนึ่งสามพัน
อย่างงามเลยอ่ะ โอ้โห
ไอ้ที่ต่อสามที่ว่าตรงนู้นน่ะพันนี้
อืมอืมโอ้โหใบอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องครับ สูงท่วมหัวเลยอ่ะ
ผมบวกไปว่ากอ
โอ้โห
กอหนึ่งกับสามสิบต้นแตกกอยาข้าวอะ
<laughs> โอ้โหนี่ครับผลงานกิ่งทองใบหยกครับพี่น้องหว่านใบหยกครั้งเดียวแล้วก็พ่นกิ่งทองสามรอบ ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วครับให้เทวดาฝนฟ้าฝนลง <laughs> โอ้โหอย่างงามครับพี่น้องครับ